อย่าปล่อยให้ไฟน้ำมอดดับ สู้ต่อไปแม้ไม่มีแรงถักก็ตาม เชื่อมั่นในใบมีดของเจ้า นั่นคือวิธีแห่งซามูไร
透明な過去に不透明な下に生きるあなたは何色ですか。またつまずいて転がってそれでも砕けない魂の色は何色ですか。
ปีที่31ของปฏิทินยุคสมัยเทนโป สงครามอันยาวนานของชุดเกราะยักษ์ที่เรียกว่าเทสึกิ พวกมันถูกควบคุมโดยกองกำลังตระกูลโทคุโก โชกุนแห่งโทคุโกได้ออกกฤษฎีกาเพื่อสร้างยุคแห่งสันติ และส่งเสริมศิลปะการป้องกันตัวภายใต้การปกครองของพวกเขา อัญเชิญเทสึกิ ผู้ขับเทสึกิรวมตัวกันเพื่อต่อสู้ด้วยกันหักหลังกันภายใต้กฎต่างๆ และผู้ชนะจะได้รับรางวัลตามที่พวกเขาต้องการ ไซกิโคไต กลุ่มผู้ที่แสวงหาสันติของพวกเขา อำนาจและผู้ที่พยายามทดสอบความแข็งแกร่งของตนเอง การแข่งขันศิลปะการต่อสู้สำหรับเทสึกินั้นจะขึ้นทุกๆ3 ปี ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องการบรรลุความต้องการของตนเอง และกระจายประกายแห่งความขัดแย้ง ในท่ามกลางความสงบสุข ตอนที่1ในโลกที่ถูกครอบงำในอำนาจ มีผู้ที่นำพาและผู้ที่กลับมาเพื่อ
อ่า อ่า หนูขอโทษ ท่านพ่อ ในที่เช่นนี้ ฉัน
และผู้ที่กลับมารับ มีเพียงคนเดียวที่สามารถตัดผ่านความสงบชั่วคราว
ท่านนักรบแห่งพระเจ้า
ในปีที่31แห่งยุคสมัยเทนโป หมู่บ้านโคริยามะ อีกแล้วเหรอ ใช่ อีกแล้ว ทางด้านเทสึกิ ฉันยังไม่เข้าใจเลย ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วล่ะ ใครจะไปรู้กัน แต่ดูเหมือนมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทั่วทุกที่เลยนะเนี่ย หัวหน้า ชายคนนั้นมันมาอีกแล้ว
เจ้านั่น ไปกันเถอะ
เออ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  เออ ฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ย ฉันโดนช่วยเหลือจากใคร เอ๋ นั่นเสียงอะไรอ่ะ อ่า ไม่
โอ้ย
เอ๋
ต่อยได้ดีเลย ยินดีที่ได้รู้จัก เธอทำได้ดีเลยล่ะ
อย่าบอกนะว่าคนที่ช่วยฉันก็คือนายน่ะ
ขอบใจที่เพิ่งจะรู้นะ
ฉันขอโทษ นายมาเสียงท้องนายงั้นเหรอ ทำให้ตกใจหมดเลย
ก็ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนี่นะ
นายฉันเอาไว้ฉันไม่ขโมยของอีก ฉันเป็นหนี้นานแล้วล่ะ ฉันโซโซโนะฉันเป็นช่างตีดาบที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี้น่ะ แล้วนายล่ะคุณซามูไร
ฉันคิซารากิโคเทสึ ตอนนี้ฉันเป็นเพียงซามูไรพเนจรที่ไม่มีนายน่ะ ว่าแต่ คือมันดูไม่เหมือนชุดช่างตีดาบเลยน่ะ
ทำไมเหรอ ฉันกำลังเดินทางกลับหมู่บ้านเมื่อวานนี้น่ะ อยู่ดีๆก็โดนเทสึกิโจมตี ฉันจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น แล้วไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง
เทสึกิโจมตีผู้คนงั้นเหรอ
ฉันไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เลย มีกลุ่มอันธพาลที่ควบคุมแถวนี้อยู่ มันชื่อกลุ่มคิไค ตั้งแต่พวกมันมาปกครอง แถบนี้มันก็ผ่านมา 2-3 ปีแล้ว พวกขุนนางใช้พวกมันเป็นเบี้ยของพวกเขา พวกเขาถึงกับซื้อเทสกิให้กับมัน แล้วก็รีดไถประชาชน แต่ล่าสุดพวกมันตกเป็นเป้าหมายของนักล่าเทสกิ มีข่าวลือในหมู่บ้านว่านั่นคือนักรบของพระเจ้าที่มาปราบพวกมัน ในก็ตามนักรบแห่งพระเจ้านั่นเป็นเทพที่บูชาในศาลเจ้าในสมัยก่อนน่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้น
แหมแหมฉันกำลังมองหาเธออยู่เลยหลานสาวของช่างตีดาบ
คำพูดแบบนี้มัน
ฉันอยากให้เธอมากับเราซะ
เธอช่วยฉันเอาไว้ งั้นฉันก็ตอบแทนเธอตอนนี้เลยแล้วกัน เยี่ยม
คุณโคเฮสึ
ฉันมีคำถามที่จะถามแกและหัวหน้าของแก
หาแล้วเองเป็นใครวะ ฉันมีธุระเรื่องหนึ่งกับ แค่ยายผู้หญิงตรงนั้น
ซามูไรน่ะ ไม่ว่าดาบ โง่ๆอย่างนั้นหรอก แม่งเอ้ย ไอ้เจ้าบ้านั่นเป็นใครกัน
หรืออาจจะมีคนคอยปกป้องแต่ ฉันสงสัยจริงๆว่าพ่อของเธอจะเป็นยังไง
แรงสั่นก่อนหน้านี้มัน
เราควรต้องรีบไปแล้ว หมู่บ้านยาโซโคซังคุจิ โรงงานผลิตเทสึกิ
ท่านพ่อ
ซูซูโนะ ลูกยังมีชีวิต เฮ้ยไอ้ซามูไรสารเลวแกทำอะไรกับลูกสาวฉันล่ะ
ไม่อย่านะท่านพ่อ คนที่เขาช่วยหนูไว้
เออ
เกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้าน
ก็เพราะโกโยยุคินยังไงล่ะ พวกมันเอาข้าวและเงินไปหมดเลย นอกจากนั้นพวกมันยังได้เอาเทสึกิไปด้วย เราต่อต้านแล้ว แต่หุ่นที่เราใช้มันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทำไมพวกมันถึงรีบเก็บกันล่ะ
ฉันว่าเป็นเพราะงานเทศกาลที่กำลังจะมาถึงที่น่ะมั้ง
งานเทศกาลหมอบลง นั่นมันอะไรกัน ระเบิดนั่น
มาจากไหนกัน
ดูเหมือนว่าของของฉันจะได้รับการดูแลอย่างดีเลยนี่
เสียงนั่น เป็นมัน
ไอ้เจ้าพวกโง่ ฉันจะทำยังไงดี หากแผนอันสวยงามของท่านยาเซ็ตสึผู้นี้ถูกขัดขวาง
โดยุเกน แกจะยอมมอบเทสึกิที่แกเก็บไว้ให้ฉันได้หรือยัง
ฉันก็บอกแกไปแล้วว่าเราไม่มีอะไรแบบนั้น
งั้นฉันจะให้แกคิดอีกที
เอ๋
ตอนนี้เธอถูกจับแล้ว
ปล่อยฉันนะ
เธอต้องโทษตัวเองนะที่มีพ่อแบบนี้นะ <laughs>
สู้สู
คุณซูซูนะ
้
เนื่องจากเรามีเวลาไม่มากนะ ก่อนที่จะถึงเทศกาล จะเมตตาให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะรอถึงรุ่งเช้า แกต้องมาหาฉัน รับประกันชีวิตยายนี่ ถ้าหากแกไม่มา ฉันจะทำลายหมู่บ้านนี้ซะ และจะมาตามหาเทสึกินั่นด้วย จะเกิดอะไรขึ้นกับหล่อน คงไม่ต้องให้ฉันพูดหรอกนะ
เฮ้ยไอ้สารเลว
ให้ฉันเห็นหน่อยสิความรักที่สวยงามของพ่อน่ะ <laughs>
แม่งเอ้ย สู้สู้
ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เอาเทศกิจไปให้พวกมันเถอะ อย่างน้อยพวกเขาอาจจะไว้ชีวิตพวกเรา
อย่ามาพูดอะไรบ้าๆพวกเราช่างทำเทสกิพวกเรามีหน้าที่รับผิดชอบดูแลเทสกิ มองไปที่หมู่บ้านพวกมันทำลายทุกอย่าง พวกมันใช้อำนาจของมันเพื่อปล้นของของเรา ถ้าแกให้เทสกิกับพวกมัน พวกมันจะไม่หยุดเพียงแค่หมู่บ้านของพวกเรา เพราะงั้นเราจะไม่ยอมแพ้ให้กับพวกมัน เฮ้ย ถ้าเราปกป้องที่นี่ไม่ได้ เราจะมีหน้าไปพบท่านอามาโฮโดะได้ยังไง
แต่เราจะทำยังไง
แม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิต ฉันก็จะพาตัวสู้ๆกลับมา
คุณบ้าไปแล้วหรือไง ท่านโคจูเกน เราอยู่นี่แหละ ให้นี่เป็นหน้าที่ของซามูไรเถอะ
นายมา จากไหนกัน?
พวกเขาจะไม่ยอมทำตามที่แกขู่ไว้หรอก
นั่นนี่แหละ
คุณโคเทสึ
ฉันมีคำถามให้แก แกเป็นใครวะ
หัวหน้า มันนี่แหละซามูไรสุดเก่งที่อยู่กับยายนั่นน่ะ
เฮ้ย แล้วคุณซามูไรจะต้องการอะไรงั้นเหรอ
ฉันมาเพื่อปราบปีศาจร้ายน่ะ
ปีศาจร้ายงั้นเหรอ ฉันชอบดูดกินอะไรที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเหล็ก ฉันอยากจะเลีย สิ่งที่สวยงามที่ฉันอยากจะเพลิดเพลินไปกับมัน แกก็รู้ผู้หญิงคนนี้มีกลิ่นที่น่าลิ้มลอง แกคิดว่าไงล่ะ มันเยี่ยมเลยใช่ไหม
ก็รู้อยู่หรอกว่าคุณสุโนะเป็นคนสวย แต่นอกจากนั้นฉันก็ไม่รู้อหย่างเลย
ที่ฉันพูดไปว่า ฉันเกลียดมัน ไอ้คนนี้ทำให้ฉันหมดสนุก
ไม่นะ
ไม่มีใครรอดไปได้หรอก
ไม่นะ คุณโคเทสึ
เฮ้ย ยา
อา
เฮ้ย
เอ๋
นายรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ยอมแก
ฮะ
เพราะพวกเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้า ที่คนอย่างนายมันไม่รู้จัก ซามูไรนั้นกวัดแกว่งดาบของเขาเพื่อผลักดันความเชื่ออันแรงกล้า ดังนั้นด้วยเกียรติและความภาคภูมิใจของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ฉันจะเป็นดาบให้พวกเขา
ขอบใจมากแล้วกันว่ะ ที่เล่าให้ฟัง แต่
ก้อนเนื้ออย่างแกจะทำอะไรได้ อย่าปล่อยให้ไฟน้ำมอดดับลง สู้ต่อไปแม้ใบมีดนั้นจะหัก เชื่อมั่นในใบมีดของตนเอง นี่แหละคือ
ไปตายซะไอ้เจ้าซามูไรกุ้งแห้ง
วิถีแห่งซามูไร เทสกิ อัญเชิญ
อะไรกัน
อะไรมันร่วงลงมาวะ
อ่า
เครื่องนั้นมันไม่มีทาง แกคือ นักล่าเทสกิ
ท่านเทพเจ้านักรบ คุณโคเทสึ คุณเป็นใครกัน
ต่อปฏิกรณ์หลักทำงาน บุราอิ ฉันคือชายผู้ศรัทธาในคมดาบ คิซารากิโคเทสึ เทสึกิบุราอิ หัวของแกน่ะ จะขอรับไปแล้วกันนะ
มันสง่างาม เป็นไปได้ยังไง มีเทสกิเครื่องอื่นที่สง่างามกว่าโลกุโซกด้วยงั้นหรือ และเขานั่นทำไมถึงหักกัน ฉันไม่ชอบเลยแบบนี้ ไม่ ฉันไม่ชอบเลย ที่มันเป็นแบบนั้น เอามาให้ฉันซะ
ปลามือ ไอ้เขาหักเอ้ย ช้าไป
คุณโคเทสึข้างหลัง
ตาย
ผู้ใดที่ได้เป็นของขับเทสึกิควรที่จะ เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด สปิริต กำจัดพวกคนชั่ว ด้วยพลังที่ไร้เทียมทาน ให้พ้นทาง
ในวันนี้สันติชั่วคราวได้จบลง สิ่งที่ฉันเห็นนั้นมันเหมือนกับ
ในปีที่ 5 ของยุคสมัยปฏิทินกันโรคุ มีการสู้รบแบ่งแยกประเทศ ว่ากันว่ามีเทศกิจจำนวนมากที่ทำได้ยอดเยี่ยมในการต่อสู้ที่สมรภูมิมันจิโดโมเอะ นามของเทพเจ้านักรบในตำนานที่ขับไล่ภัยพิบัติมากมายตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้คนเรียกเทศกิจเหล่านั้นด้วยความเคารพและเกรงขามว่า
กันดั้ม
กันดั้ม